วัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
จ้า สวัสดีค่ะ
ครับน้องฮิวโก้ใจรักนักผสมเทียมเด้อครับมื้อนี้อยู่ที่บ้านหยังครับผม
บ้านหนองไผ่น้อยหมู่5ตำบลชุมเห็ดจ้ะ
ครับมื้อนี้ก็คอก แม่นี่เพิ่นก็มีงัวงามๆนะครับ แม่ลูกครับ แม่ท้องแล้วก็ลูกครับ มาแบ่งให้พ่อแม่พี่น้องเด้อครับ เด้อ งัวนี่ได้ลูกจักโตแล้วครับผม
อันนี้ต้นที่3ในท้องลูก
ตัวที่สามในท้องเนาะครับเนาะ
จ้า
อ่างใหญ่ๆนะครับนี่
ครับ จ้าหางใหญ่งาม
สีแดงเข้มครับผมหางใหญ่
เพาะท้อง
เงาหางใหญ่อ้วนตันครับ อันนี้ตัวแม่เด้อครับ เด้อ
งามเลี้ยงลูกให้ลูกงาม
ลูกงามครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งลูก เชื่องครับ จับได้บายได้ครับ นมบ่มีติ่งเนาะ
งามงามทุกอย่าง
นมก็บ่มีติ่ง
บ่มีตำหนิบ่มีด่างบ่มีหยังงาม
บ่มีตำหนิครับ จูงย่างเบิ่งครับผม
อันยางมาพี่ลูกมามีหน้ามาพี่ลูกมา
ป๊าดอ่างใหญ่คักแข้งขานี่ บ่ธรรมดาครับผม
หากันใหญ่ เลี้ยงง่ายตัวยายเลี้ยง
เลี้ยงง่ายครับผม
แต่ว่าเฒ่าแล้วก็สิเศร้าเลี้ยงน่ะนะ
เจ้าของเพิ่นเฒ่าแล้วเพิ่นก็เมื่อยเนาะแม่เพิ่นก็เมื่อยแล้ว
บ่มีผู้รับลูกบ่มีลูกลูกเอาต่อกันลูกสิเศร้าเลี้ยง
โอ้
จ้ะ
งัวดีเนาะครับบ่มีปัญหานะครับ
จ้ะ
แม่ท้องจักเดือนครับ
ครับเมื่อวันที่7 มกราตรวจท้องแล้วจ้ะ
ตรวจท้องแล้วอัลตราซาวด์แล้วเนาะครับเนาะยืนยันให้ครับ
ค่ะล้านเปอร์เซ็นต์พอออกฟอร์ด
ล้านเปอร์เซ็นต์ ท้องออกฟอร์ดนะครับ
จ้ะ
ใบหลอดครบ
จ้ะ
ท้องออกฟอร์ด ประมาณ3 เดือนนะครับซาวแล้ว
ค่ะ
ใบหลอดมี นี่เดี๋ยวสิพามาเบิ่งลูกเด้อครับ เด้อ ป๊าดลูกเพิ่น
เขาบ่มีเด้อค่ะ เขาธรรมชาติ
เขาบ่มีเขาเนาะ
จ้ะ
หัวโล้นธรรมชาติเลย
หัวโลนธรรมชาติ
พุ่นนะหัวโล้นธรรมชาติครับผม อายุ
ลูกค่ะ
จักเดือนครับนี่
อันคลอดเดือนธันวาวันที่12 ธันวา
คลอดเดือนธันวา
จากนี้ก็ได้ปี3 เดือน
ปี3 เดือนนะครับอีพอใหญ่ครับ
บ่มีด่างบ่มีหยังแดงจึงคือเลย
แดงบ่มีด่างนะครับนี่พ่อพันธุ์ได้แน่นอนเลยนี่ปี3 เดือนนี่
แล้วก็บ่ดื้อนะ
ใหญ่ปานงัว2 ปีครับผม มีใบมีหลอดบ่ครับตัวนี้
ค่ะมี
มีใบมีหลอดครบนะครับ ลูกอีหยังครับนี่
ผสมบามันลูกพ่อใหญ่เฮานี่ล่ะ จ้ะ บามันอีหยังฮะ601หรือ106นี่ล่ะยาย
พ่อ เดี๋ยวสิถ่ายใบมันให้เบิ่งนะครับ มีใบอยู่เพิ่นก็จำบ่ได้เจ้าของเพิ่นก็จำบ่ได้
จ้ะ
ขอย้ำนะครับว่าปี
เพราะว่ามันติดท้องมานะยายซื้อติดท้อง
3 เดือนครับ ใหญ่แฮงปี3 เดือนพ่อพันธุ์ได้เลยล่ะนี่ ไข่2ใบเด้อครับ
ไข่สองใบใหญ่กำลังใหญ่คักเลยตอน
ครับ ปี3 เดือนนะครับย้ำว่าปี3 เดือน สูงอะสิ150ล่ะนี่50กว่าพุ่นล่ะ150 150กว่าเลยนี่ใหญ่แฮงปี3 เดือนนะครับ เด้อ หัวโล้นธรรมชาติ
นี่ล่ะยายว่าสิขาย45
คันเปิดตัวเดียวนะครับ เด้อ แม่เพิ่นว่าเพิ่นสิเปิดไว้45เนาะครับแม่นบ่
จ้ะนั่นเอาใบมาให้หลานเบิ่งนั่นใบพอเพิ่น
อันนี้ก็ใบเพิ่นนะครับนี่
ใบหลอดเพิ่นนั่น
Xpander นี่ใบเพิ่นเด้อครับเด้อ Mr. Expander
เอาออกก่อนก็หนูเพิ่งทับท้องมันอยู่ในท้องอยู่ไหน
นี่เด้อครับ ใบเพิ่นลูกแรกเด้อครับ ใบบักอันนี้ล่ะนี่
หมอนี่ลูกที่สอง
อ๋อลูกสองลูกสอง <laughs> ขออภัยครับ
จ้าอันผู้นึงน่ะอยู่ในเจ้าของเก่าเพิ่น
อันนี้ลูกสอง
จ้า
ขอย้ำนะครับว่าปี3เดือนตัวผู้นี่ใหญ่คักครับ
<laughs> รูปรอคือคนไทยน่ะล่ะ
<laughs>
<laughs> ค่ะก็มาพอกัน
อันนี้กับใบ
อันนี้ลูกผู้ติดทิศนี่อันนี้ลูกผู้ที่ว่าทับแล้ว
ครับ ออกฟอร์ดนะครับ
จ้ะ
ท้องกับออกฟอร์ดเด้อครับเด้อแม่มันเปิดไว้เท่าใดครับผม
เปิดไว้100,000ต่อได้
เปิดไว้100,000ต่อได้เด้อครับเด้อสูงนี่150กว่าพุ่นแหละครับ150บวกๆพุ่นละเนี่ย
งามครับ
บ่มีตำหนิครับผม
เลี้ยงง่ายแล้วก็บ่ได้ติดโรคสกิม
หางยาวครับ ครับบ่เคยเป็น lumpy skin มาก่อน
บ่ งัวคอกนี่บ่มีแล้วยายก็ฉีดไอ้ปากเท้าเปื่อยให้แล้วแล้วก็ลำสกินก็ฉีดให้แล้วเพราะว่า
ฉีดวัคซีนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ เพราะว่ายายเข้ากลุ่มเกษตรกรนะ
ครับ
กลุ่มเพิ่นมาฉีดให้
ครับ
20,000ผ่าน
ขอเบอร์โทรหน่อยครับ ขอเบอร์โทรแหน่
0945388563จ้ะ
ครับ ชื่อคุณแม่หยังครับผม
คุณแม่ศรีจันทร์ชีลำ
ครับ ผู้ใดมักก็โทรมาสอบถามแม่เพิ่นเด้อครับ
จ้ะ
ราคาก็ต่อรองกันได้หลายอยู่ดอกเนาะครับเนาะ
ค่ะค่ะได้
ครับ
เพราะว่ายายสิหยุดเลี้ยงแล้ว
ครับ ลูกชายเพิ่น ลูกเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานเนาะครับเนาะบ่ได้เลี้ยง
จ้าลูกเต้าเพิ่นเฮ็ดงานราชการเบิดบ่มีคนดูแล
ครับ
หลานก็เรียนอยู่สองเฒ่าบ่มีแรง
อืม
สิหาให้กินแล้ว
ครับ
จ้ะก็เลยสิหยุดเลี้ยงเลยสิปล่อยให้เพิ่นเอาไปเลี้ยงต่อ
โอ้ พี่น้องบ่เป็นตาพลาดบ่พลาดดอกเด้อนี่
ไปค้ำไปคูณ <laughs> งัวงาม
อ้วนใหญ่ปานนี้จ่ายลูก
จ้ะ
ลูกท่วมแม่แล้วนี่ปี3เดือนนี่ตัวผู้นี่
จ้ะเลี้ยงง่าย
ครับ งัวดีบ่มีตำหนิเด้อครับเด้อ มีใบมีหลอดให้ครับผู้ใด
บ่มีโรคมีภัยบ่มีหยังเพราะว่ายายรักษาดี
เลี้ยงดีครับ รักษาดีเบิ่ง
เว้าง่ายบ่มีดื้อ
ขอบหูดำ อ่างลึกๆใหญ่ๆครับผม
<laughs>
ต่อรองได้เด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เด้อครับเด้อไผมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับ
งามคัก